วันนี้มีคุยที่ไหนบ้างคะเนี่ย
วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณเกมนะคะ จะมีประชุมกับทางพี่โมพิซซ่านะคะ เขาเป็น partner ของทางบริษัททางเราอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็หุ้นส่วนนะคะ ที่คุณเกมจะได้ในวันนี้นะคะ ประมาณ 15%นะคะ
อ๋อแล้วนี่แบบ ไปถึงแล้วคนจะมาครบเลยไหม
ครบเลยค่ะ คือเขานั่งหัวโดดอยู่
อ๋อ <chuckles> นี่ถ้าไม่มีคนนี้ไม่นั่งรอนะนี่กลับนี่ไม่ชอบ
ทางเรานะคะได้บอกแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณเกมถึงเมื่อไหร่นะคะ ให้เตรียมน้ำอุณหภูมิห้องไว้เลยนะคะ
อืม
คือคุณเกมเนี่ยไม่ชอบทานน้ำเปล่าใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
น้ำเปล่าแบบน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นี่ขอน้ำแข็งแต่ไม่เย็นนะ
อ๋อยินดีค่ะ คือทางเราเนี่ยเราคิดค้นมาใหม่แล้วค่ะเพื่อคุณเกมโดยเฉพาะเลยค่ะ
ก็ดีนะนี่เห็นถึงความเอาใจใส่
ใช
วันนี้นี่จะประชุมด้วยก็ได้ก็โอเคอยู่
่ ค่ะ เดี๋ยวซานค่ะคุณเกม
โอ๊ยรถเปล่าคะชน
<laughs>
<laughs> Hi สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรามาที่ไหนกันนะพี่นิว
เรามาที่พิโมกเซซันค่ะ เป็นสถานที่ที่แบบว่าคนที่มาถึงเขาใหญ่เนี่ยต้องมา
ถูกต้องพูดเลยว่าโคตรเวอร์อะสวยมากนี่เป็นการแบบเปิดโลกของน้องเกมครั้งแรกมากในการมาเขาใหญ่และนี่คือไกด์พาเที่ยวนะคะ
ถูกต้อง ใช้กันเอง
<chuckles> ไกด์กันเองเดินไปเรื่อยๆเนาะโคตรสวยเพื่อน
สวยมากโลกเหมือนเป็นแบบนี่เลยเนาะคือแบบท่องเที่ยวที่หนึ่ง
ถูกต้องพี่นิวอาจจะต้องช่วยอ่านภาษาไทยให้น้องเกมหน่อยน้องเกมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกแบบ
อันนี้ค่ะ
เป็นคนต่าง
ขี้
ฮะ <chuckles> อะไรนะคะ โอเค
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยตรงไหนจ๊ะนิวอยากถ่ายรูปตรงไหนจ๊ะ
<laughs> สักตรงหนึ่งที่ไม่ใช่ตรงนี้
นู่น
ไม่มันร้อนตรงนี้
อ๋อมันร้อนโอเคได้เลยเพื่อน
ได้ไหม
ตรงนี้ feel ยุโรปมาก แล้วหน้าเราเหมือนคนจีนอะ
อุ้ยตัวจริงตัวจริง
อุ๊ยลามะเหรอ
จริงตัวจริง
มันคือน้องลามะเหรอ พูดจริงนะตอนนี้นิวพาเดินทุกที่มากคุ้ม
คุ้มมากมันคือการสำรวจ
คือสำรวจคุ้มอะ
โลก
เดี๋ยวให้พี่นิวพาไปป้อนไอ้นี่ดีกว่ามันมีป้อนอาหารแพะเปล่า
นี่
แกะแพะแบะไปครับเพื่อน โอ้โฮ
คืออันเนี้ยนะเรากำลังลงบันไดอยู่ซึ่ง
ซึ่ง
รองเท้าเราสองคนนะมันก็ไม่ได้เหมาะกัน เดิน
<chuckles> จริงรองเท้าเราคืออะไร
คือส้นเข็มเป็นส้นเข็มนะคะส้นตุกก็คือแบบ
ถูกต้องแล้วเมื่อกี้เราลงบันไดมีเด็กเดินมาว่าอุ๊ยลงบันไดด้วยใช่ค่ะลงบันได
อุ้ยน่ารัก
อุ๊ย น่ารักเนาะเพื่อนหิวเปล่าอยากกินอะไรเปรี้ยวๆไหมเดี๋ยวเด็ดให้หนึ่งอัน
ได้ดิ
เอาไหม ตรงไหน ไหนนะ
นี่
เออนี่นะครับใช้ถ่ายรูปอีกแล้วนะทุกคน
น่ารักน่ารัก ก็ได้
คนเรานะโอ้โฮ
มาเป็นเพื่อนอ๋อเป็นตะกล้องแน่นอน
ใช่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อนนะคะเดี๋ยวมา ชอบหาทำมากพาเดินข้ามไปข้ามมาปีนไปปีนมาไก่เกี่ยวสุด
นี่ไหน
ๆเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขยันหาที่ถ่ายมาก
เนี่ย
ตรงไหน
ในตรอกในซอย
อ๋อตอกในซอยตอกไดอาน่ามากสาวแฮร์รี่พอตเตอร์ เพื่อนแล้วแบบสีชุดแกกับแกะอะ
จริงๆแล้ว
<chuckles>
คืออันเดียวกัน
โคตรเหมือนเฮ้ยมีลาด้วยลาเหมือนฉันเวอร์
ลาไปก่อน
<chuckles> ลาก่อนนะคะใครเล่นฉันขอตัวกลับ แกะตัวนั้นกับแกะตัวนี้
เพื่อนใจเย็นนะ
เพื่อนดีๆนะน้องดึงแรงมากอ่ะ
ให้ ถ่าย
<laughs>
ดีๆนะน้องกระชาก
น้องจะแย่งอ่ะ
เอาบัตรไปแลก โหพี่เลี้ยงปะเนี่ย
จริงนะ
ระวังระวัง
เลือดออกหญ้าบาดมือน้องกระชากหญ้า นี่นะ น้องกระชากหญ้าออกจากมือแล้วเลือดออกเลย น้องกินให้มันดีๆหญ้ามันคมนะเนี่ย ใจทำได้ไงวะไม่ป้อนแล้ว
มัน
นี่ก็คือยายนิวนะฮะหาทำมากถ่ายกล้องตัวเองเป็นร้อยรูป
ไม่ได้ฉันค้นพบว่ากล้องแกสวยมากเลยนะจริงๆแล้ว
ก็เลยเริ่มถ่ายใหม่ตั้งแต่
ตั้งแต่แรก
ท้อใจว่ะเพื่อน
คือกล้องอ่ะอันเนี้ยคือสีมันสดกว่าไงของฉันน่ะมันสีมันไม่ค่อยสดไงก็เลยแบบ
เห็นไหมล่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
เออจริง
เรามาเริ่มใหม่กันเถอะ
งั้นเราควรคุยกันตั้งแต่ตอนแรกเนาะว่ายืมกล้องโทรศัพท์แกถ่าย
ถูก
จะได้ไม่ต้องเริ่มหนึ่งใหม่แต่ตอนนี้มาแวะกินของหวาน
ถูก ใช่ค่ะ
นะอิสมาครับผมสมาสักครู่นะคะขอซื้อไอติมแป๊บนึง
พักชมโฆษณา นี่ค่ะ
โคตร
ไอติม
โคตรเวอร์อะ
มิ้นท์ชิพ
ชอบกินมินชิปเหรอ
ไม่
เอา
ชี้เฉยๆนี่ช็อกโกแลตบราวนี่แต่ว่าฉันจะกินนี่สตรอเบอรี่เชอร์เบตเพื่อความสดชื่น
บราวนี่อุ้ย โอ้ เอาเพื่อความสดชื่นเนาะเดี๋ยวก็ละลายใช่ไหมล่ะเดี๋ยวรอดูเลย
กินไปก่อนนะรีบกินสิ
ซื้อ อันนี้ซื้อไปทำคอนเทนต์นะฮะ
กินได้แค่สวยๆเราก็จบไปนะ
เดี๋ยวรอดูเลยฉันอัดตอนแบบถ่ายรูปแล้วไอติมหยดใส่มือมีแน่เจอกัน ได้มาแล้วพี่ๆนี่มองไม่เห็นกล้องเลยอะ
นี่นะคะ ไอติม เห็นอยู่
นี่
อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตบราวนี่
บราวนี่ and
and
strawberry sherbet
yes strawberry sherbet อ๋อแล้วตอนนี้จะไปที่ไหนกันต่อเนี่ยไปหาที่ถ่ายรูปกับไอศครีมนะฮะ
ไปไหนดี ฉันอะ
ตรงไหน
เดี๋ยวซ้ายเลยเพื่อน
ตรงนี้ป้าซ้าย ซ้ายขวาเราไม่เท่ากันเนาะ
<laughs>
<laughs>
ถามนี่ไหม
ได้นะปกติ เสร็จแล้ว <laughs> My God นกขี้ป่ะ โอ้ my god <laughs> มีทิชชู่ไหมเนี่ย
ขอโทษ
โอ้ my god เพื่อนนก โอ้ดวงดีเกินกู ชีวิต คอนเทนต์มากอ่ะ โอ้อย่ากดแรงเพื่อนเย็นไหล
คืออะไรวะ คือทิชชู่เช็ดอะแล้วเลอะนิ้ว ที่ลงมาเมื่อกี้คือนิ้ว
โอ้เพื่อนเพื่อนเช็ดปั๊บเลือดเต็มแขนเลยเลือดเต็มเลย
มันแข็งแรง
โอ้ไม่เป็นไรเนาะอุ้ยอย่าโดนเนื้อดิ <laughs> เช็ดอย่าโดนเนื้อดิเพื่อน
ก็โดนเนื้อไปแล้ว
แม่งโคตรแจ็คพอตเลย ดีไม่ตกใส่ติ่ม
มันแบะแบะแบะ
ไม่โดน ไม่โดน ไม่มี ไม่มี ไป
มันอันตรายนะเนี่ย
แหมมีตั้งเยอะตั้งแยะที่อย่างกว้างเลย หน่อยๆที่ไหม
ถึงว่ามีรอยเต็มเลย
อืม
ทางที่ไหม
ไปเพื่อน let's go go go
เราวนกลับมาที่เดิมแล้วอะ
จริง
อ๋อเราขึ้นไปข้างบนไหม
เฮ้ย ไปดิ
เราจะเดินเข้าแล้วนะ
ดวงฉันนี่มันสมพงษ์จริง
แสดงว่าวันนี้จะโชคดีแล้วเนี่ย
เกิด จริงเหรอ เกิดมา 22 ปีไม่เคยโดนนกขี้ใส่เลย
เขาบอกว่านกที่ใส่แล้วโชคดี
ต้องใส่หัวป่ะเพื่อน
ใส่ตรงไหนก็โชคดี
หรอ ใครแม่งเป็นคนเชื่อเรื่องนี้วะ
คนไทยคนแรกครับสิ
<laughs> เอ้ยนกขี้ใส่ไหล แล้วตอนนี้นะคะก็เป็นที่เสร็จสิ้นภารกิจของเรา
เรา ถูกต้อง
กับคาเฟ่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องเราตอนแรกก่อนจะอยู่สักแบบโอ้ยชั่วโมงนิดๆไม่ทำคอนเทนต์ฉ่ำฉ่ำมาก
2-3 ชั่วโมงละ สุดๆ พูดเลยว่าคอนเทนต์วิ่งเข้าหามาก
ถูก
ป้อนใบไม้น้องก็โดนใบไม้บาดมือ
แล้วก็มีอะไรอีก
ยืนถ่ายรูปกินไอติมก็โดนนกขี้ใส่ไหล
เขาบอกว่าโชคดีนะ
จริงเหรอ ใครเป็นคนบอก
ฉันนี่แหละบอก
หรอ แล้วพี่นิวก็เช็ดให้ใช่ไหมเลอะหนักกว่าเดิม
ใช่ฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เลอะหนักกว่าเดิมอีก
แล้วตอนแรกฉันจะบอกไอ้ฟังว่าที่ฉันเช็ดอะฉันทิชชู่มาใช่ไหม
อืม อืม
นิ้วปรากฏไอ้ที่เช็ดชู่ไม่โดนค่ะแต่ว่านิ้วฉันโดนเธอตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร
<gasps> Oh my god
เราจะได้รับความโชคดีจากเธอไงไม่ได้เดินทางนี้ค่ะ
Oh my god
ล่าสุดจะเดินขึ้นหินละ
โซขี้นกอะ <laughs>
โซขี้น้องสุดๆเลยแก
ไปดิ
อ่ะเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ไหนคะ
ไปหาอะไรอีสค่ะไปหาก๋วยเตี๋ยวอีสกิน
จริงค่ะคือ วันนี้เราจะมากินแบบพวกแบบ อะไรที่มันแบบ
เส้นๆอ่ะเนาะ
ไม่ local เนาะ
อ๋อหรอ
เราจะกินแบบก๋วยเตี๋ยว
ก็
ชาซิงเกียว
คือโอ้โหมาเขาใหญ่เจแดกชายสี่มีเกี๊ยวเลิศเกินกลับกรุงเทพไปกินชายสี่มีเกี๊ยว
มาถึงนี่ไม่กินได้ไงเขาบอกว่าถ้าไม่กินก๋วยชายสี่หมี่เกี๊ยวเดี๋ยวมาเหมือนมาไม่ถึงนะ
จริงเหรอ ที่เขาใหญ่อะนะ
แล้วเราก็ถ่ายรูปเช็คอินไงเราก็พูดว่าฉันมาถึงแล้ว
ฉันมาถึงแล้วแฮชแท็ก
คือถ่ายป้ายอ่ะ
ชายสี่หมี่เกี๊ยว
เปล่าไม่ใช่อะไรเพราะว่าเห็นชายสี่หมี่เกี๊ยวทานตลอดทางเลยเลยอยากกิน
<laughs> ไร้สาระมาก
พูดไปเรื่อยคนไทย
ไม่มีสาระมาก
กินไม่ออกเป็นคนไทยค่ะอย่าฟังหนูเยอะนะคะ
ถูก ถ้าชอบเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บายจ้า
บายจ้า